สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกาครับพี่น้องบ่ายสอง บ่ายสองนี่ว่าธรรมดาครับ เพราะเป็นบ่ายสองครับอากาศร้อนแท้ บ่แม่นร้อนธรรมดาครับร้อนรุนแรงครับพี่น้องครับ เอาทีมงานเราอยู่ยังไงกันไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะไปอัปเดตหน้าเวทีนะครับ โอ้สุดยอด ไปอัปเดตหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้ครับอยู่ เขาตะโลครับพี่น้องครับ พัทยาใต้เขาตะโลครับ จังหวัดชลบุรีนี่นะครับ เอา มาอัปเดตพี่น้องเมืองไปเรื่อยๆครับ ทีมงานครัว สุดยอด
มึงแบบคือบ่ มึงแบบบ่หลง
โอ้ฮ้อน นี่นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ทีมงานเต็นท์ของเรา โยกหลอกโยกล่าง นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเมืองบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ โอ้ ได้เต้นดีแต่ว่า ลมบ่อยๆ เอาเลยครับผม อ้าวอัปเดตให้พี่น้องเมืองครับช่วง บ่ายสองพี่น้องครับช่วงบ่ายสอง แดดตอนนี้ ก็บ่ได้ร้อนมากมายอิหยังดอก ก็บ่ได้ร้อนปานใดครับ แต่ว่าใหม่ครับอยู่โดนๆก็ใหม่ นะครับนี่ นะครับโอ้ยลานกว้างๆครับมองจอดรอจอดรถ สะดวกสบายครับมื้อนี้มองจอดรถ เวทีก็ จักเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตไอเด้อ ครับ ทีมฉากทีมไฟทีม LED นะครับ เริ่มลงของครบสมบูรณ์แบบ ครับ โอ้ไอดี วันนี้นะครับ ประมาณ ฉากคือ100%แล้วนะครับฉากเหลือ LED กับไฟนะ จบ วันนี้ก็ วัน ถือว่านะครับเหตุงานเร็วมากนะครับประมาณ10 โมงมันก็ลงเวทีแล้ว รถเราไปจอดที่ไหน โอ้ด้านหลังเวที รถเราไปจอดด้านหลัง ก็ถือว่าอยู่พัทยานี่หม้องพักก็ บ่ได้ว่าดีดอกพี่น้องก็ บางคนก็เจียเงินค่า รีสอร์ทเนาะบางคนนะครับก็เจียเงินรีสอร์ท เจียเอาไปจ่ายค่ารีสอร์ทเพื่อที่จะได้นอนพักผ่อนนะครับนี่ นะครับ ได้นอนพักผ่อนเต็มอิ่มเพื่อจะมาสู่งานยามมื้อแลงนะครับสำหรับ บางคนที่ไม่มีก็ นอนใต้เวทีนะครับ หาห่มนอนซะก่อนนำป่านำดงหมู่นั่นล่ะ นะครับ แล้วก็ที่อาบน้ำ20 บาทนะครับ ที่อาบน้ำโอ๊ย15 บาท ไปอาบมาแล้ว อาบมาแล้ว15 บาทนะครับ ลมวอยๆอยู่พี่น้องครับก็ถือว่ายังน้อยยังก็มีลมนะครับ นะครับทีมงานเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสู้ นำกันพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาให้กำลังใจครับ อันนี้เป็นงานป๋าช่วยนะครับ ป๋าช่วยพาเพลินเอ้ยป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินนะครับบริหารงานโดยลูกสาวกับลูกชายเพิ่นเนาะ นะครับนี่ ทีมงานเราก็ เตรียมพร้อมครับมื้อแลง นะครับผู้ใด อยู่ไกลอยู่ไกล นะครับแล้วก็ มีกลุ่มปิดพี่น้องครับ กลุ่มปิดบัตรราคา 6,666 บาทนะครับ3 วัน 333 บาท นะครับมาชม ศิลปินน้องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับศิลปิน12คน ปาดมาดามเงียแตกสดๆอ้าว คือรายการแต่ว่ามาดามนี่ โอ้ฮ้อนโพด เอาศิลปินแดนเซอร์ก็ยังเอาของมามื้อนี้พ่อกานต์ชัยก็ไปออกรถครับ ไปรับรถอยู่ที่ อยู่โดมตอนนี้ไปรับรถแล้วน้องโคตรรวย รถตู้คันละล้านกว่าไปเด้พี่น้อง ดาวไปแล้ว300,000กว่านะครับสุดยอดแฮง อีพ่อข่อยสุดยอดครับ ตัวอย่างที่ดีแฮงพี่น้องครับนี่ล่ะตัวอย่างที่ดี ปีสิ้นฤดูกาลก็ ทุกคนก็จะได้ให้จะมอบของขวัญให้ตัวเองนะครับชิ้นใหญ่ ของผมก็ได้จากแม่ฮัก เนาะ ถือว่าเยอะ ตั้งแต่อยู่วงมานี่ถือว่าหลายที่สุดนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเนาะ นะครับอันนี้ก็คือเป็น บุญ นำพ่อนำแม่เพิ่นอยากให้ลูก แม่เพิ่นเฮ็ดบุญนำลูก นะครับ โอ้ย ร้อน แล้วก็พ่อ กานต์ชัย เราก็ไปออกรถตู้แล้วพี่น้องยินดีนำเลาอยู่ ดีใจนำเพิ่นเนาะร่วมแสดงความยินดีกับ พ่อกานต์ชัยนะครับ ขับขี่ปลอดภัย นะครับ ไปไสมาไสรถขนเงินขนทองนะครับ โอ้ยพี่น้องครับฮ้อนอีหลี ที่สุดจริงๆนะครับวันนี้ ร้อนมากๆ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศเนาะนะครับบรรยากาศหน้างาน มื้อนี้นะครับ อีพ่อบ่อยู่ก็บ่มีผู้ใดมาถ่ายหน้างานเบิ่งเนาะ นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้มาถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับบรรยากาศ ในการอัปเดตแต่ละเวลาของอีพ่อเนาะ ยามเวลาจั่งซี้เพิ่นสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าถึงไหนแล้วยังไงแล้วจั่งซี้นะไปหยอกผู้นั้นผู้นี้เนาะ นะครับ แต่ว่าเราก็บ่หยอกดอกเพราะว่าเพิ่นก็พักผ่อนของเพิ่นเนาะเราก็อยู่ใน โซนที่เราสามารถไปได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการ ไปรบกวนการหลับการนอนการพักผ่อน นะครับของ ทุกๆแผนกของแต่ละตำแหน่งของทุกคนล่ะที่เพิ่นกำลังอยากนอน ช่วงนี้อากาศเย็นๆลมว่อยๆพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่ที่ เขาตะโลครับ ซอยเขาตะโลพี่น้องขี่มาเห็นรถถึงเวทีบักใหญ่ นะครับ ถนนพัด ตรงข้าม บ่แม่น พญาไทเลยบิ๊กซีพญาไทมาจักหน่อยแม่นโลด พี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ